ไปดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเป็นหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำส่งพยาบาลลำเพิ่น Official ครับ ตอนนี้อยู่หน้างานครับพี่น้อง คน180,000ครับอยู่หน้างานตอนนี้ครับ หลายคักหลายเนี่ยบัดนี้พี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศคนหน้างานครับพี่น้องครับ วันนี้เขาเล่นเรื่องครับเล่น2 ทุ่มครับพี่น้อง FC มากันแน่นแล้วครับทั้งหนาครับ
อันนี้พ่อไลฟ์สดหรือคลิป
คลิป
แต่ว่าก็มีขายบัตรแข็งล่วงหน้าไปแล้วนะ แต่เราก็ไม่ทราบว่าจำนวน
ได้4,000กว่าใบ
4,000 กว่าใบครับผมโอ้ล่วงหน้า 4,000 นะครับ
บัตร 120 แต่หน้างาน 140
บัตร 120 นะครับแต่ว่า บัตรหน้างานเรา 140 นะครับผมตอนนี้ FC ที่อยู่ใกล้นะครับ พันนะครับผมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อย
บรรยากาศพี่น้องคึกคักขนาด
เพชรบ้านแพงของเรา
คน 180,000มาอยู่นี่เหมือนครับ
นี่นะครับผมพี่น้องชาวอุบลพี่น้อง นาจะรวยครับผมให้การตอบรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราเป็นอย่างดีเลย
คนอำเภอนาจะหลวยมาอยู่นี่เหมือนพี่น้องเลย
โอ้
สามอำเภอติดกันมาหมดเลย อำเภอน้ำยืนอำเภอบุญทลิกมาเหมือนพะนะ เอาแต่ขายบัตรแข็งก็ได้4,000กว่าใบแล้วพี่น้อง ได้4,000กว่าใบแล้วว่าซั่นครับบัตรแข็ง120ครับขายล่วงหน้าหน้างานขาย140ครับ เมื่อนี้ยังได้กระล้านเตียกแท้แน่นอนครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเคลียร์ทางในอยู่ครับเคลียร์ทางในเพื่อ ปล่อยเขาเพื่อขายบัตรครับ ผู้บ่ทันได้มีบัตรก็ ซื้อบัตร140ครับหน้างานตอนนี้กำลังเคลียร์ออกมาอยู่ครับ นาจะหลวยพื้นที่นี่ ทีมงานเขาบ่ทันได้เคยมาจักเทียเนี่ยเป็นเทียแรกครับเป็นเทียแรกที่เคยมาของตามาเทียแรกครับ บุญทลิก น้ำยืน นาจะรวย ออกมาแล้วพญายหาแดกดาวออกมาแล้วครับ สุดยอดแห้งครับ สุดยอดแห้งพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด พี่น้องน่าจะรวย เป็นงาน ไอ้หยังก่อศาลเจ้าครับไอ้งานนั่น เนี่ยผมบอกผมคิดบ่พอ งานฉลองศาลล่ะไปศาลหลักเมืองครับคิดพอแล้ว งานฉลองศาลหลักเมือง อำเภอนาจะหลวยครับ แล้วก็จัดควบคู่ไปครับงานของดี ท้องถิ่นน่าจะรวยนำ สินค้าทางด้านการเกษตรสินค้าโอท็อปมาเปิดบูธขาย กันเต็มพื้นที่ครับ หลายแห้งครับพี่น้อง คือเบิ่งไอ้บัตรขายหมด 4,000 กว่าใบแล้วก็ ตอนนี้คนก็สิอยู่ หน้างานอยู่ประมาณ500-600นี่แหละครับ
นี่ครับเดี๋ยวมันร้อง ออกมา
บรรยากาศสุดยอด ตอนนี้หลังเศร้าเขียดกับทางใน วันนี้เล่นเรื่องครับ2 ทุ่ม บ่เกิน2 ทุ่มครึ่งครับเพราะว่ามื้ออื่นเดินทางไกลต้องเลิกประมาณตี 5ครับมื้อนี้ สิบ่ยาวฮอด6 โมงคือซุมื้อนะครับ สุดท้ายจบอยู่แค่ตี 5ครับมื้อนี้ครับ ว่าสิย่างไปท้ายฟังพุ่นไปบ่ได้พี่น้องคนหลายพุ่นไปบ่ได้เลยครับ คนตันไว้หมดแล้วไปบ่มีหม่องมนไปเลยครับนี่
บอกดับความฝัน ในเส้นทางนี้ จะฝุ่นเก็บผ่าเป็น ขอเพียงได้ ใน วง หอบเอาความฝัน ออกที่หลัง ไม่หัก มันได้ เมา รถ มาส่ง ให้ได้พบพ่อ และพ่อผู้ยังมา บุญ ใจ เป็น ภาวนา หัวหน้าคน ที่ลาพอ น้องได้บอก
หลายแห้งพี่น้องอะ FC อยากเข้าแล้วเนี่ยแต่ว่าเข้าบ่ทันได้ซื่อ
สวัสดีครับ
เพิ่นบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วเดี๋ยวก็ได้เข้าแล้วล่ะครับ อายุมื้อนี้เล่นเร็วอยู่เล่นเริ่ม2 ทุ่มมื้อนี้ บรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องครับ เคยเบิ่งสาวน้อยจักเที่ยบ่ เที่ยแรกกันบ่ แถวแถวนี้ก็บ่ได้มาเที่ยคือว่าล่ะทีมงานเฮาก็ได้ เห็นไปเห็นเวทีไหม เห็นเวทีไหม บ่ว่าสิถามความประทับใจความพอใจเห็นเวทีสิว้าวเด้ ว้าวเวที ฮะ บรรยากาศล่าสุดครับพี่น้องครับ หน้าที่ว่าการอำเภอนาจะหลวยครับพี่น้องมื้อนี้ฮอดตี 5ครับ เสด็จแล้ว2 ทุ่มฮอดตี 5พี่น้องครับ มากันเยอะๆครับมากันเยอะๆเด้อบรรยากาศล่าสุดครับ สุดยอดแห้งพี่น้องครับ บ่ได้ต่อแถวดอกพี่น้องว่าหลาย
เกิดทันไหมเนาะพ่อ
สุดยอดนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆฝากกดติดตามช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บ